สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 3 กันยายน 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเดินดีบนล่างนะครับ เลขเด่น 2 ตัวของแอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ 0 กับ 5 ก็มีเลข 0 นะครับที่ไปบนทุกท่านเข้าหลัก 10หวยออก 60694 งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ มีเลข 6 เข้าหลัก 10 งวดที่ออก 86728 ทางเดินเลขของอาจารย์ 2 งวดหลังสุดเข้านะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ 1 กับ 6 นะครับ งวดใหม่ จัดไปทุกท่านเดินดีบนล่างนะครับ เลขเด่น 2 ตัวของแอดกลมเกตนุช วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนนะครับ 16/9/67 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวของแอดกัปตัน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 0 กับ 3 นะครับ 0 ก็ไปบนทุกท่านหวยออก 60694 งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ 3 กับ 6 นะครับ ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 ตามนี้นะครับ แนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวของแอดกัปตัน งวดใหม่ได้ 3 กับ 6 นะครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกัปตันนะครับ ใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 2 ตัว งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 6 กับ 9 ก็มีเลข 9 นะครับ เข้าหลัก 10หวยออก 94 ล่าง งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ 9 กับ 2 นะครับ 9 กับ 2 งวดประจำวันที่ 16 กันยา 67 นะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน แนวทางเด่นบนแล้วก็เด่นล่างของแอดกัปตัน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียวนะครับ เด่นบนตัวเดียวของเจ๊ไลไลพัทยานะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ได้เลข 6 นะครับ เลข 6 ก็เข้า 2 ตำแหน่งกันเลยทีเดียวเชียว เข้าหลักร้อยกับเข้าหลักหน่วยนะครับหวยออก 606 งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์ได้เลข 3 นะครับ ได้เลข 3 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน 16 กันยา 67 สูตรนี้คำนวณได้เลข 3 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลอะไรก็ได้ขอให้มี 6 งวดที่ผ่านมาได้เลข 6 นะครับ 6 ก็ไปบนทุกท่าน 4 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ได้เลข 3 ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายทุกท่าน จัดไปครับ 16 กันยา 67 อะไรก็ได้ขอให้มี 3 ต่อมายังอยู่กันที่แนวทางของเจ๊ไลไลพัทยานะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลเลขดึงเด่นนะครับ เลขดึงเด่นเลขเด่น 2 ตัวงวดที่ผ่านมาได้ 0 กับ 8 ทุกท่าน ก็มีเลข 0 นะครับที่ไปบนนะครับหวยออก 60694 6 งวดหลังสุดหลุดไป 1 นะครับ เข้า 5 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย งวดนี้ได้ 2 กับ 9 นะครับ 2 กับ 9 ตามนี้นะครับ 16/9 2024 ใครถามหาเลขดึงเด่นงวดนี้ได้ 2 กับ 9 แบ่งปันโดยเจ๊ไลไลพัทยา ถัดมาครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของเจ๊ไลไลพัทยานะครับ ใบนี้เป็นสูตรเด่นบนเลขเด่น 4 ตัว งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์มีเลข 0 0 เข้า 10 นะครับ งวดใหม่สูตรนี้ได้ 3 5 8 7 ทุกท่าน 3 5 8 7 อีกหนึ่งสูตรคำนวณของเจ๊ไลไลพัทยานะครับ เด่นบนเลขเด่น 4 ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นครบบนของแอดใบนาด 4 งวดหลังสุด แนวทางของอาจารย์เข้า 3 นะครับ หลุดไปเพียงงวดเดียวนะครับ งวดนี้หลุดทุกท่าน งวดที่ผ่านมามาครบอยู่นะครับ ก็คือ 0 กับ 6 ใบนี้ทุกท่านงวดที่ผ่านมา งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ใบด้านบนฝั่งทางซ้าย แนวทางเด่นครบบนของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็จะมี 1 3 4 6 7 8 9 0 1 3 4 6 7 8 9 0 เลขดับของอาจารย์ก็คือ 2 กับ 5 ทุกท่าน 2 กับ 5 วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ 16/9/67 ใครตามสูตรนี้อยู่แคปหน้าจอให้ไวนะครับ ไปมัดรวมแล้วก็ดึงชุดเด่นเอา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นหลัก 10 บนของแอดชวโรจน์ งวดที่ผ่านมายังเดินดีต่อเนื่องอยู่นะครับ ผมขออนุญาตตัด 6 งวดหลังสุดนะครับ สถิติมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม งวดที่ผ่านมามีเลข 0 นะครับ ตามนี้ทุกท่านหวยออก 60694 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายนะครับ สูตรคำนวณ 10 บนของอาจารย์ได้ 789 012 ทุกท่านใครตามสูตรนี้มาแล้วนะครับ 789 012 วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนนะครับ 16/9 แนวทางของแอดชวโรจน์ ต่อมาครับอีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์ก็จะเป็นสูตรคำนวณ 10 ล่างเลขเด่น 3 ตัว สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ 789 นะครับ 789 ต่อมาครับใบนี้สูตรคำนวณ 10 หน่วยบนเลขเด่น 4 ตัวของแอดมิด งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์นั้นหลุดไปทุกท่าน ไม่มี 0 กับ 6 นะครับ ไม่มี 0 กับ 6 สถิติ 9 งวดหลังสุดหลุดไป 1 นะครับ ก็คือหลุดงวดที่ผ่านมาคุณผู้ชม ตามนี้นะครับ ส่วนใครตามแนวทางสูตรนี้ของอาจารย์งวดใหม่ให้มาแล้วนะครับ ก็คือใบนี้ ขออนุญาตขยายเพิ่มเติมสักนิดนึง จัดไปครับ 16 กันยายน 67 สูตรของอาจารย์คำนวณได้ 5 6 7 8 นะครับ สูตร 10 หน่วยบน งวดใหม่คำนวณได้ 5 6 7 8 ทุกท่าน สูตรมีเข้ามีหลุดนำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้งนะครับ แนวทางของแอดมิดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น 10 หน่วยบน เลขเด่น 5 ตัวของแอดเจฝนคนโคราช งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลข 0 เข้า 10 งวดก่อนหน้านั้นมี 7 เข้าหน่วยนะครับ งวดที่ออก 867 ถัดไปอีกงวดเข้า 2 ตัวนะครับ มี 4 กับ 1 งวดที่ออก 041 ทุกท่าน 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 01239 นะครับ 01239 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน แนวทางเด่น 10 หน่วยบนเลขเด่น 4 ขออภัยเลขเด่น 5 ตัวนะครับ ของแอดเจ๊ฝนคนโคราช ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดใต้ฟ้านะครับ แอดใต้ฟ้างวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปทุกท่าน เลขเด่นตัวเดียวได้เลข 7 นะครับ เลขชุดก็หลุดไปเนาะ สถิติ 7 งวดหลังสุดหลุดไป 1 นะครับ เข้า 6 งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ ก็คือใบนี้ 16/9 2567 สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ 2 ทุกท่านได้ 2 เลขชุด 2 ตัวก็มี 21 24 27 28 แล้วก็ 29 นะครับ 21 24 27 28 แล้วก็ 29 แนวทางของแอดใต้ฟ้า ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเหนือใหญ่นะครับ ใบนี้เป็นข้อมูล 2 ตัวบนล่าง งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่าน มี 1 ชุดที่ลงไปล่างนะครับ เข้าตัวกลับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็คือ 49 นะครับหวยออก 94 งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์ใจดีให้มาแล้ว 16 กันยายน 2567 ข้อมูลชุด 2 ตัวแถวบนของอาจารย์ได้ 12 13 14 15 ทุกท่าน แถวด้านล่างมี 73 83 93 03 นะครับ 73 83 93 03 แล้วก็จะมีชุดกันด้วยด้านล่างก็คือ 82 กับ 72 ครับ ตามนี้แนวทางของแอดเหนือใหญ่ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ